ได้ครับ สูง เซ็กซี่มากเลยครับ แต่ว่าโดนช้างตบหัวเลย ผมนะครับผมเหนื่อยครับ นี่ถ้าจิกขาเลยเดี๋ยวถ่ายไว้ก่อน ถ้าจิกขา อะไรอ่ะ เอ้า <laughs> มันเหนื่อยครับนอนซะเลยเอ้ยเอ็งขี้โกงด้วยป่ะลูก ทำทาดาดำทำทำ ทำทำทำวันนี้นะครับ ควานหัวจะมาฝึกพี่บัวครับ ท่าแรกเลยครับคือท่านอน ต้องหากินยากเลยหากินง่ายๆนี่คือท่านอนนะ อันนี้คือ action ถ่ายรูปก่อนนะ นะฮะ action ก่อน เดี๋ยว นายแบบหล่อมากครับหมายถึงผมใช่บัว เอาขายดีขายดี ยกขา ยกขาก็จะนั่งถ่ายรูป ใครอยากถ่ายพรีเวดดิ้งกับบัวก็ถ่ายได้ครับ สูง เซ็กซี่มากเลยครับ แต่ว่าโดนช้างตบหัวเลย สูงบน บอกให้นอนแล้วไม่อยากนอน เป็นไงล่ะ เจอไปเลยของแท้เอง สูง มือ เดี๋ยวฝึกโนด้วยนะวันนี้ ทันนะสวยลูก ผมเหนื่อยว่าขอยืดแค่ยืดขานิดนึง จักสิฝึกเฮ็ดหยังดอกโอ้ย แสดงกับบ่ได้แสดง เฮ้ยมันเมื่อย มันเหนื่อยพ่อ ขอเปลี่ยนข้างได้ไหม เปลี่ยนที่ได้ไหม ตรงนี้มันเหนื่อย ดูทำท่า เอา อยู่นิ่ง เอามือดีๆมือ เอา มืออยู่อย่างนี้นะมือนะ เอา นิ่งๆสูง เอา เอา อยู่นี่นะไปไหนนะ นั่งอยู่นี่นะ ได้2 นาที3 นาทีเอง ทุกวันนั่งเป็น10เลย ก็จังว่าเมื่อยนะ ทำเป็นกบเลยครับดู อยู่นิ่งๆนะ เอา เก่งมากลูก FC ช่วยด้วย ให้แม่ช่วยด้วยผมเหนื่อยแม่แม่ แม่ครับช่วยผมด้วยครับผมเหนื่อยครับ นี่ท่าจิกขาเลยถ่ายไว้ก่อน ท่าจิกขา ท่าจิกขา เอ้ย มือก็เหนื่อยขาก็เหนื่อย เอา เอ้ยขอเปลี่ยนนิดนึง อาจืด อาจืด เป็นทหารต้องอดทนครับพี่บัวเรา ไปแล้ว อ่ะนอน อะไรอ่ะทำอะไรทำท่าอะไรอ่ะเอาอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เอา <laughs> มันเหนื่อยครับนอนซะเลยเอ้ยเอ็งขี้โกงด้วยว่ะลูก เขาให้นั่งนะ นั่งมันเหนื่อยผมนอนซะเลย อ๋อผมเปลี่ยนท่า อ๋อขี้แตกแล้วอ่ะ เออ ทำจนขี้แตกแล้ว เฮ้ย ขอพักเบรกกันได้ไหม ขี้แตกแล้ว เออ อีก3 นาทีลูกอีก3 นาที ผมไม่ได้ขี้โกงนะ ผมเหนื่อย นั่งก็เหนื่อยนอนก็เหนื่อยแล้ว เป็นพระเอกยืนวันๆก็เหนื่อยแล้ว เธอ ไม่ต้องทำอะไรล่ะผมยืนเฉยๆเขาก็รักแล้ว นี่ จริงไหมแม่เมนให้หน่อยรักผมไหมครับ รักกดหนึ่ง นี่ นอนเลยนี่หมันไส้ หมันไส้พ่อ จากฝึกข่อยหลายกันนอนเลยเป็นอย่างละฝึกข่อยนอนวะ ฝึกนอนครับฝึกนอนได้สิ มิติใหม่แห่งการฝึกช้างครับ ฝึกนอนจะนอนให้มันครบ3 นาทีลูก จัดไป นอนฝึกครับผม ผมนอนฝึกอยู่นะพี่หัว นี่คือหนึ่งในการฝึกของผม นี่ว่าผมไม่ได้นะ รู้เลยนะว่าเราฝึกอยู่ ไป ไป นอนต่อฝึกนอนต่ออันนี้ ต้องทำอะไรแล้ววันนี้นี่หากินง่ายแล้วเราบัว เฮ้ย พ่อสิงห์สอนผมหากินไม่เคยยากหรอก ผมนอนเลย สบายใจ เอ้ยนอนเล่น ผมนอนแม่ก็รักนะครับ ให้แม่รักผมไหมครับ มาอ๋อ เฮ้ยยังไม่ถึงเวลาเหรอครับ ผมก็นอนอยู่นะพี่หัวเนี่ย วันนี้รู้ความว่ะ ตบมือเลยลูก เก่งมากเลย เก่งมากเลยเก่งมากเลย ครบแล้ว ต่อไปก็ เป็นการ เล่นหุ่นละฮูปแล้วก็เต้นนะครับ อาชีพฝึกต่อฝึกต่อไม่พอใจแถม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  แถมให้ FC แถมให้ ใจดีมีแถมเหมือนพ่อสิงเลย ฝึกหนึ่งแถม หัวฝึกหนึ่งแถม ฝึกหนึ่งแถม สุดยอด โอเคครับเดี๋ยวเจอกันในท่าต่อไป สวัสดีครับ